สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่อง my dewey กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรานะคะก็จะพาทุกคนนะคะ มาพูดถึงสาระกับประเทศอิตาลีกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะอ่านเรื่องนี้เลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เราก็จะมีสาระให้ทุกคนนะคะ ดอกอะไรเอ่ยที่เป็นดอกไม้ประจำประเทศอิตาลีก็คือดอกเดซี่นะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้นะคะ ก็รู้ในคลิปนี้เนาะ ต่อไปนะคะ ความรู้ก็จะมีรูปปั้นดาวินชีไวหอแอนปิซ่า มหาวิทยาลัยฟลอเรนซ์ แล้วอย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นเวนิสคานิวา ก็จะเป็นคานิวาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่อิตาลีจัดขึ้นก่อนวันพุธ
เป็นโรงสีของชาวบ้านก็มาว่ากัน
กับเถา 10 วัน ในช่วงเวลาจะมีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองหลากหลายรูปแบบค่ะ แล้วก็จะเป็นการระเบิดของภูเขาไฟวิสุเวียส ภูเขาไฟที่มีพลังตั้งอยู่บริเวณอ่าวเนเปิลแคว้นก็จะเป็นแคว้นคัมปาเนีย เกิดภูเขาไฟระเบิดขนาดใหญ่ในปี 79 ส่งผลให้ปอมเปอี เมืองโบราณล่มสลายลง พิซซ่ามาเกอริต้า ศิลปินผู้โด่งดัง ศิลปินผู้มีชีวิตอยู่ในยุคเรเนซองส์สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา อิตาลีจากซ้ายไปขวาคือเลโอนาร์โด ดาวินชี ลาฟาเอล และมิกันเจโลนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาเล่าสาระเกี่ยวกับประเทศอิตาลีให้ทุกคนฟังนะคะ ก็คือแบบมันน่ะก็คือมันนะคะ ก็มันนะคะ ก็อาจจะติดติดขัดขัดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะเผื่อแบบเราเป็นคนที่ปกติอะก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ตรงนี้แล้วก็ติดตามไปด้วยนะคะ แล้วถ้าใครได้ยินเสียงอะไรนะคะ ก็อาจจะเป็นคนเดินหรือว่าจะเป็นเพลง ก็ตอนนี้ไปแล้ว bye bye ค่ะ ก็ขอโทษด้วยนะคะที่ว่าปกติเพราะว่าตัวเองอะเป็นคนทำเสียงแบบนั้นไม่ได้ วันนี้ไปแล้ว bye bye.